วันนี้ท่าเรือครับ FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางสุโขทัย FC นะครับทางท่าเรือเนี่ยอยู่อันดับ 2 แข่ง 16 นัดมี 37 คะแนนนะครับส่วนทางสุโขทัยเนี่ยอันดับ 10 ครับแข่ง 16 นัดมีอยู่ 20 คะแนนครับรายชื่อของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับไปกันที่การท่าเรือ FC กันก่อนนะครับวันนี้มาในระบบ 4-1-4-1 ครับส่วนทางสุโขทัยมาในระบบ 3-4-3 ครับ
วันนี้นี่ถือว่าเกมน่าจะสนุกนะครับ เกมที่แพทสเตเดียมเริ่มขึ้นแล้วครับผู้ตัดสินคุณนิวัฒน์อินสะอาดให้สัญญาณเริ่มเกมครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างการท่าเรือ FC อยู่ในชุดเก่งนะครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินถุงเท้าสีส้มครับก็จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในขณะที่ผู้มาเยือนค้างคาวไฟสุโขทัย FC ครับอยู่ในชุดเยือนสีฟ้าทั้งชุดครับ เปิดมาจะให้กับจอห์นบัตโจ้ครับอุ้ยแล้วจังหวะนี้จอห์นแม่ไปกระแทกใส่ครับ
ขึ้นจังหวะนี้เขาตัวเล็กกว่าครับเพราะฉะนั้นเขาอยู่ข้างล่างอยู่แล้วฮะโอ้มีมือขวาไปโฟร์แฮนด์นิดนึงครับ
อุ้ยแล้วลูกนี้ยานิกโบลี่แม่ผู้สินเป่าไปแล้วครับคือไปมองว่าอดิศักดิ์ไกรสอนนี่ไปทำฟาวล์ครับ
สุโขทัยมาทำเกมรุกได้ดีเหมือนกันครับนี่ฮะอดิศักดิ์เกือบได้แล้วฮะแล้วมี follow up เนี่ยไปยันใส่ทางกิติพงศ์ครับ
ยานิกโบลี่ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่บดินทร์ มองทางขวาแล้วมาสองคนครับบอลยาวไปถึงอดิศักดิ์ไกรสอนไหลกลับมา แล้วตวัดยิงลูกนี้แม่เนี่ยครับโอกาสแรกในเกมนี้เป็นของชาริลชับปุยครับแต่ว่าไม่ผ่านมือกิติพงศ์
จงเองกินเองนะครับแต่งด้วยขวาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ ดูบอลยาวตรงนี้ครับอดิศักดิ์ให้มาหมุนแล้วกดเสาแรกยังกินทางกิติพงศ์ไม่ได้ครับ
ชาริลชับปุยที่ออกสตาร์ตตัวจริงต่อเนื่องจากเกมเอฟนะครับอุ้ยแล้วจากลูกนี้ไม่ดีครับเอาครับบดินทร์ตัดได้ครับแล้วไหลเข้ากลางไม่ล้ำด้วยยานิกโบลี่กดลูกนี้โอ้โหติดเซฟกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับยังแค่
โอ้โห
0-0 ครับเกมนี้
ดูจังหวะนี้ก่อนครับยานิกโบลี่ครับกดเข้าในตรงนี้แล้วกดด้วยขวาจะเล่นตรงเสาแรกเนี่ยนะฮะบอลไปสวยมากครับ ตรงนี้แต่งจนเท่าที่แล้วแม่
ผู้สินให้สัญญาณ จอห์นบาโจยิงลูกนี้ข้ามคานครับแม่มีโอกาสได้ลุ้นแล้วครับ
อาจจะไม่ใช่ระยะที่เขาชอบเท่าไหร่ครับเพราะว่า ดูหลายครั้งแล้วครับจอห์นบาโจ้เนี่ยเวลาเล่นฟรีคิกระยะประมาณนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะข้ามคานครับจะมุดลงไม่ทันครับ เปิดชักรอกยาวออกมาเลยครับ
คู่นี้ดวลกันอีกแล้วแล้วยานิกโบลี่โอ้โหแล้วพิงกับกรอมแมนครับสุดท้ายยังสกัดได้แต่ว่าบอลยังอยู่ที่บดินทร์สับซ้ายทีขวาทีครับเอาครับแล้วไหลมาตรงกลางศิวกรกดลูกนี้ติดบล็อกแล้วบอลเข้าทางชาริวยิงลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับ ที่พัทสเตเดียมครับแต่เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีครับ แม่แต่ว่าตอนนี้บอลกระตุงตะข่ายไปแล้วครับ
อาจารย์นิวัฒน์นี่มั่นใจมากเลยนะครับอ้าวสุดท้ายธงมาครับ
โอ้โหคือถ้ายกแบบนี้ก็เอาครับคือธงตีขึ้นมาครับแต่ว่าเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
เนี่ยบอลบดินเข้ามาตรงนี้แล้วชาเป็นศิวกรครับเข้ามากดตรงนี้แต่บอลมันมีไปฉลบเกมรับของสุโขทัย
คือคนที่ห้อยคนสุดท้ายคือวัชรินทร์เนื่องพระแก้วนะครับ
ครับ ปล่อยแล้วครับไม่ได้ประตูครับเกมนี้
ชาริวครับไปเปิดทางขวาบ้างครับคราวนี้เปิดมาลูกนี้แล้วโขกตรงนี้ครับโอ้โหมีโอกาสโขกครับอดิศักดิ์ไกรสอนคือจะมงย้อนไปเสาแรกครับแต่ว่าบอลมันถากเสาไปครับ
พลาด2ขยักเลยครับขยักแรกคือเจ้าตัวพยายามจะมงไปเสา2ซึ่งมันไม่เข้าแต่ตรงนั้นมียานิกโบลี่อยู่ก็ อย่าจังหวะสุดท้ายไม่ทันเหมือนกันครับเนี่ยโอ้ น่าเสียดายครับจังหวะนี้ของทางท่าเรือ เอาล่ะ AFC เอาผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับอาจารย์นิวัฒน์ครับจบครึ่งแรกครับที่แพสเตเดียมครับเป็นทางท่าเรือเจ้าบ้านอย่างเสมอกับทางสุโขทัย FC อยู่0-0ครับ
ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
อาจารย์นิวัฒน์ให้สัญญาณเริ่ม 45 นาทีหลังที่แพสเตเดียมแล้วครับเป็นทางสุโขทัยเคลียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ เถียงมาเถียงตลอดครับวันนี้
จิ้มลูกนี้มาเอาแล้วครับเราเติมมาครับเอกสิทธิ์ ทางซ้ายมีพื้นที่มีเวลาเอกสิทธิ์ย้อนมาตรงนี้ครับแม่จอห์นบาโจครับจะเล่นเสาแรกผู้ตัดสินชี้ไปที่ลูกตั้งแต่จากปากประตูครับ
พยายามจะโฉบมาเล่นงานสอดแรกตรงนี้มาสวยมากนะฮะ นี่ครับ มีเจ้าตั้มมาคุมจังหวะอยู่ตรงนี้และจะชาร์จมาแต่ว่า ยัง สุดท้ายโดนทางจอห์นบาโจจริงๆเหรอนะครับ
คือต้องชมวรวุฒินามเวทเลยนะครับ
ครับ
โกซุนกีเข้ากลางไปครับ คืนกลับมา มาอีกทีเควินบอกขอยิงเองครับมาแต่ว่าตรงตัวของกิตติพงศ์
เป็นบดินทร์นะฮะ
เป็นบดินทร์ครับ
พยายามจะหาจังหวะส่องอยู่เรื่อยนะ
ให้กับยานิกโบลี่ตวัด โด่งมาในกรอบเขตโทษแล้วหม่งตั้งตรงนี้ศิวกรกดด้วยขวามาติดบล็อกครับ โอ้โหยังเป็นลูกเตะมุมของการท่าเรือครับ
ดูครับมงตั้งไปสวยมากครับอดิศักดิ์ แล้วเอียงมาปุ้งนะตรงนี้มีไปมาบล็อกทันครับเกมรับของระยองเสียดายครับ
ต้อง สุโขทัยนี่ห่างเกมไปนานอ้าวแล้วดูจังหวะนี้ลับขึ้นมาครับอ้าวไม่ล้ำหน้าแล้วย้อนกลับมายานิกโบลี่ยิงโอ้โหแป๊กแล้วกดอีกทีลูกนี้ติดเซฟของกิติพงศ์ครับโอ้โหวางเท้ายิงเลยครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ
กิตติพงศ์ครับน่าสนใจครับ ทำไมเขาถึงได้ลงแทนพีรพงษ์เรือนนินครับ เดี๋ยว โบนิยานี่เป็นทางยานิกโบลี่พลาดก่อนนะฮะ ยิงวืดไปเข่าทับหลุดนะฮะเนี่ย
โอ้โห
ยานิกโบลี่โอ้โห
คือจะบอกว่าปล่อยหลอกก็ไม่ใช่แหละครับ
<laughs>
กลายเป็นว่าคนที่มีโอกาสได้จบเยอะช่วงนี้ของท่าเรือคือณัฐวุฒิตัวสำรองเนี่ยครับ
ใช่ครับมาแล้วโอกาสพรึบเลยนะแต่ว่ากิติพงศ์ยังไม่ยอมแล้วจังหวะนี้ยังไง
อุ้ยแล้วตกมาแล้วโอ้โหมีโอกาสยิงเน่งๆในตรงกรอบ6หลาเลยครับธนบุญเกษารัตน์แต่ว่าข้ามคานไปครับ
โอ้โห ลูกมันเลยออกไปลักษณะแบบนั้นครับเนี่ยต้องเสยอย่างเดียวครับแล้วก็ยิงได้แค่นั้นเลยฮะดีที่สุดแล้ว
ดูครับคือต้องชมจุงเมียงโอเลยครับ
ครับ
คือพุ่งเข้ามาบล็อกนะครับมันเลยทำให้ธนบูรณ์นี่ต้องแม่ต้องพยายามยิงผ่านบล็อกด้วยแหละครับ
ครับ กิติพงศ์ขอกำแพง6คนครับโค้ชอุ๊ดก็ลุ้นครับ
เอาครับเนสันโบนิยายิงลูกนี้โอ้โหไปตรงตัวของกิติพงศ์ครับยังไม่มีประตูที่แพทสเตเดียมครับ
พยายามจะเอาน้ำหนักเข้าว่าครับลูกนี้เนลสันบดิยาแต่บอลหายเข้าอกกิติพงศ์ไปเลยครับ
เปิดเข้ามาเนลสันโบนิยาครับมงต่อไปที่ยานิกโบลี่อุ้ยแล้วโอ้มีโอกาสส้มหล่นลูกนี้เลยครับ <laughs> แต่ว่าโดนไม่เต็มครับ
โบลี่จังหวะนี้ฮะดูฮะ พิงแปะแปะไว้ซอมิตุน พอบางมานี่เข้าขวาแต่ดีมันแป๊กครับโชคดีไปครับ
เอาครับบอลที่ศาสนพงศ์ครับคืนกลับมา วัชรินทร์ เดชา วัชรินทร์เข้ากลางครับอุ้ยแล้วลูกนี้มีพื้นที่ด้วยครับ
ครับ
เอกสิทธิ์ยกลูกนี้มาเอ้าแล้วบอลตกไปถึงจอห์นบาโจยิงโอ้โหติดเซฟของวรวุฒิศรีสุภาครับ
เอา โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับแฟนท่าเรือครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
ล้ำหน้าครับ แต่วรุษศรีสุภานี่ก็ยอดเยี่ยมมากครับดูว่าล้ำหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ล้ำนะฮะ
คือถ้าดูแบบนี้นี่คือถ้าเข้าไปก็ต้องเช็ค VAR แหละครับ
ครับ แต่ว่านี่ฮะวรวุฒิไม่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายครับ โดยเฉพาะโจชัวกรัมแมนที่ออกไปแล้วนี่เล่นดีมากๆครับอ้าว
อุ้ยแล้วณัฐวุฒิเปิดมายานิกโบลี่ยิงเรียบร้อยครับ
โอ้โห
1-0ที่แพทสเตเดียมครับจากยานิกโบลี่
พยายามมาทั้งเกมครับโอ้โหบอล ไม่ต้องมากจังหวะเลยครับโบลี่นี่เอาบอลลงบอลแรกดีมากครับนี่ครับโค้ชอู๊ดครับอยากจะร้องไห้ครับเนี่ยนี่ฮะบอลยาวมาจากโกซุนกีครับแล้วโบลี่เอาบอลแรกลงด้วย
ครับ
ขวาแล้วกดด้วยซ้าย 1-0 แสบจริงๆครับเอามายิงตอนนี้ยานิกโบลี่โอ้โห
โอ้โหคือพอจับบอลลงตรงนั้นนะครับคือมันจ่อเกินไปแล้วครับ 1-0 แล้วครับโอ้โหมาได้ในช่วงทดเกือบจะครบแล้วด้วยครับที่แพทสเตเดียมครับ
เสียประตูจนได้ครับสุโขทัยเอาครับ ยังไงครับทีนี้ แล้วผู้สิงห์เป่าจบเกมไปเลยครับโอ้โหการท่าเรือครับ FC เปิดบ้านเอาชนะทางสุโขทัย FC ไป 1-0 จากประตูของยานิกโบลี่ครับ
ZENSE Football.